ครับพี่น้อง วันนี้ผมแวะมาหายายทองเหรียญนะครับ เน็ตไอดอลของเรานะครับ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
<laughs> โอ้ มาส่งปุยลุยแท้เนาะ <laughs> ส่งปุยลุยแท้ แต่ว่าก็สิถืกแน่อยู่ดอกเบิ่งทรง สิถืกแน่อยู่ดอก เหล้าถืกแน่อยู่เบิ่งติ ครับ แวะเอาไข่มาให้เพิ่น ไข่นะครับ ไข่ เอามาไว้ทีละหลายบ่ได้ เดี๋ยวสิเหยียบไข่แตก <laughs> คือได้บักหอยมาแต่ไสบักหอยนี่
หอยซื้อเอา
ฮะ
หอยซื้อเอา
บักหอยซื้อเอา ป้าทั่ว
เจ้าบาท
บ่ไปหาแล้วบ่เดี๋ยวนี้
บ่ ไปบ่ได้
เจ้าฮู้บ่ว่าบักแปบเจ้า เจ้าไปขายให้ข่อย 10 เทื่อ ข่อยจังพอซุปมื้อเช้านี่ ซุปสู่สายัณ <laughs> วันรุ่งกิน วันสายัณสัญญา เออ ซุปสู่สายัณวันรุ่งกิน มันถามหายายทองเหรียญอยู่ โอ้ย คิดฮอดยาย สิมายามยายจักมื้อนี้ดอก นี่ เห็นบ่บัดที่นี่ แม่นหยังเนี่ย อะไรเอ่ยเนี่ย งามบ่ พัดลมใหม่งามบ่นี่ เอ้อ งามบ่ เออ นี่ล่ะ พัดลมใหม่ พี่น้องครับ มื้อคืนนี่ คุณลูกหนูยูเคครับ เพิ่นโอนเงินมาให้ 700 บาทนะครับ เพิ่นบอกว่า เพิ่นเห็นพัดลมตัวนี้ล่ะ <laughs> เพิ่นเลยเหลือตัวยาย เพิ่นเลยโอนเงินมาให้ซื้อพัดลม พอดีผมก็เลยฝากเพิ่นไปซื้อให้นะครับ 400 บาท พัดลมตัวนี้ครับ 400 บาทนะครับ พี่น้อง สิเปลี่ยนใหม่ให้เรา ส่วนตัวนี้ครับ ผมสิเอาเข้าพิพิธภัณฑ์นะครับ ตัวนี้สิเอาเข้าพิพิธภัณฑ์ เหลือเงินอยู่ 300 บาท ก็สิซื้อไข่ไว้ให้เรานะครับ เหลืออยู่ 300 บาทเด้อ บัดที่นี่ จ้ะ ก็ซื้อไข่ไว้ให้แล้วก็เอาเงินไปใช้ อยู่นำข่อย 100 บ่มีจั่งไปขอ เข้าใจบ่
จ้ะ
เอาให้ 200 บ่ได้ตัวนี้ มันสิหมด
แม่นอยู่
ห้ามไปซื้อ ห้วย แม่นอยู่ ฮู้จักดีอยู่หั่น บ่ฮู้จักดีนี่นะ นี่ เอาไปซื้อขนมกิน บ่ให้ไปซื้อเหล้าเด้ บ่แม่นเอาให้ไปซื้อเหล้า
นี่
เจ้าฟังข่อย มื้อนี้กินหลายปานใดมื้อนี้
จ้าเด้อ
ฮะ เออ สิเซาได้บ่ ถามว่าสิเซาได้บ่
บ่ เซาบ่ได้
เซาบ่ได้
จ้ะ
มีแต่ตายอย่างเดียว เซาบ่ได้ตายอย่างเดียว เออ
มื้อนี้บ่กินหรอก มื้อแลงนี่บ่กิน
คิดว่าสิเซาบ่ ข่อยถามเจ้าเทื่อสุดท้าย
เซาบ่ได้
ฮะ
เซาบ่ได้
เป็นหยังคือเซาบ่ได้ บอกก่อน บอกเหตุผล ฟังเด้อบัดทีนี้ ถ้าเจ้าเซาบ่ได้ สิบ่มีเพิ่นซื้อนั่นซื้อนี่มาให้เด้ ข่อยก็สิปล่อยเจ้าไว้จังซี่เด้ บัดทีนี้ข่อยสิหนีจากเจ้าเด้ ถ้าเจ้าบ่คิดว่าเจ้าสิเซา เจ้าต้องตั้งจิตตั้งใจกับของดีๆ เจ้าคิดว่าเจ้าสิเซาได้บ่ เจ้าต้องค่อยๆ
สิจะล้ำเดียว
นั่นล่ะ เจ้าคิดว่าเจ้าสิค่อยลงเซาได้บ่
บ่
ฮะ
บ่ได้
เป็นหยังคือบ่ได้ บาดที่ฟัง ถ้าบ่ได้นี่ มันสิบ่ได้อีหยังอีกเด้ มันสิบ่มีหยังอีก บัดทีนี้ ถ้าเซาได้ผู้ใดก็สิอยากซื้อนั่นซื้อนี่มาให้ ฝากเงินมาให้ ซื้อนั่นซื้อนี่ใส่เฮือนให้ สิเฮ็ดให้หมด บ่ว่าห้องนอกห้องน้ำ บ่ว่าปูกระบอกกระเบื้อง หรือว่าสิเปลี่ยนไฟใหม่ แนวนั้นแนวนี้ สิเฮ็ดให้หมด ซื้อตู้กับข้าวกับน้ำ ถ้าเจ้าบ่เซานี่คือเจ้าสิบ่ได้เด้ยาย เจ้าบ่เหลือตนผู้เพิ่นเอาให้เจ้าบ่ เจ้าคือบ่เฮ็ดนำให้เพิ่นดีใจแน่ ฮะ เจ้าต้องเซา คือเจ้าสิให้ข่อยพาเจ้าไปบำบัดบ่
บ่
ข่อยสิเอาเจ้าไปถ้ำกระบอก คือว่าไปหาหลวงพ่อเนี่ย
<laughs>
ย่านบ่ ย่านบ่ เอา ข่อยสิให้คนของข่อยมาลักพาตัวเจ้าไปบำบัดเนี่ย
บ่
เออ นั่นล่ะ พยายามลดเด้อ เข้าใจบ่ อย่ากิน
ที่จะแล้วเดียว
เฮ้อ อย่ากิน ต่อไปนี่ กินก็กินน้อยๆ ลง
จ้ะ
นั่นล่ะ อย่ากิน ขอบคุณเพิ่นแม่ล่ะ คุณไอ้ลูกหนูยูเคเพิ่นซื้อพัดลมมาให้น่ะ ขอบคุณเพิ่นเนาะ จ้ะ เออ ขอบคุณเพิ่น อวยพรให้เพิ่น อวยพรให้เพิ่น อวยพรให้เพิ่น
ขอบคุณนะคะ
เออ
ให้มีความสุข สุขมีเจริญ
เออ พี่น้องครับ ถ้าเบิ่งเด้อครับเด้อว่ามื้อนี้ว่าลาวสิ ลาวเมาบ่ครับมื้อนี้ ร้องเพลงให้ฟังจักหน่อยแหน่ แต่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 จักหน่อยเบิ่ง เอา แต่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 เนาะ เอาจริงๆ เมียเฮา
มื้อนี้บ่กินหรอก
<laughs> แสดงว่า
สินั่น
บ่เมาปานใดดอก พ่อหาผู้ใด เดี๋ยวหาผู้ใด
หาตู้ยง
ตู้ยงเป็นไผ ตู้ยงเป็นผู้ใด เขาคือบ่ฮู้จักตู้ยง ฮะ
ไปใส่บุญ
เป็นผู้ใดตู้ยงน่ะ เป็นผู้ใด
บ่ค่อย
ผัวเจ้า เอ้า ยาย เจ้ามีผัวอยู่บ่
มี
ข่อยบ่ต้องฮู้ได้ว่าเจ้ามีผัวนี่ เอา ตู้ยงเป็นผัวเจ้าบ่
ผัวฉันน่ะจ้ะ
<laughs> ผัวฉันล่ะจ้ะ มื้อนี้เราไปเฮ็ดงานบ่ตู้ยง
ไป
นั่นล่ะฟัง ผู้ใดเขากะฮัก ผู้ใดเขากะห่วง เพิ่นอยู่ต่างประเทศเพิ่นกะเป็นห่วง เป็นใย
ไปเลย แล้วมีเงิน แล้วบ่ข่อยไหม
อีหยังกะ
แล้วมีเงินบ่ให้ข่อย
บ่ให้แล้ว ให้เราไปกินเหล้า เราสิให้เจ้าไปหยัง เรามีเราก็บ่ให้เจ้าแล้ว เรารับจ้างมาได้เราก็บ่ให้เจ้าแล้ว เจ้าไปกินเหล้า คันเจ้าลองว่า เออ พ่อ ขอตังค์ไปซื้อนมแหน่ ไปซื้อนั่นซื้อนี่นะ เราก็ให้ นี่เราสิให้เจ้าเฮ็ดหยัง เพราะข่อยสั่งเราไว้แล้วว่า ตู้ยง ห้ามเอาเงินให้ยายทองเหรียญเด็ดขาดเลย ถ้าเจ้ารับจ้างมาได้ ห้ามบ่ให้ เพราะหยัง เพราะว่าเจ้าสิไปซื้อเหล้ากิน พัดลมห้ามเอาไปขายเด้อ ได้ยินบ่
ขายแล้ว
ได้ยินบ่พัดลมน่ะ
จ้า
งามบ่
งาม
เออ นั่นล่ะ ขอขอบคุณครับ พี่น้องก็ต้องขอขอบคุณคุณลูกหนูยูเคหลายๆ เด้อครับ เด้อ ที่โอนเงินมาให้ยายทองเหรียญ 700 บาท มาซื้อพัดลม 400 ครับ นี่ก็ค่ามือเพิ่น 100 หนึ่ง ซื้อไข่ไว้เพิ่น 100 หนึ่ง เหลืออยู่นำผม 100 หนึ่ง บ่มีไปขอ เอาให้ 200 บ่ได้ หมดเกลี้ยง มื้ออื่นไปขายบักแปบให้คือเก่า <laughs> เฮ็ดโตใหม่ตั้งต้นใหม่ยาย ต่อไปมื้อหน้าข่อยสิพาเจ้าไปวัด ข่อยสิซื้อชุดขาวมาให้เจ้าใส่ ข่อยสิให้เมียข่อยพาเจ้าไปวัด ไป บ่ไปบ่ได้ ข่อยใส่กฎหมายเจียกับเจ้า เคยไปวัดบ่
ไปอยู่
ฮู้จักศีลห้าบ่ ศีลห้าเจ้าฮู้จักบ่ หืม ท่องมันได้ศีลห้านี่ <laughs> เข้าใจบ่ ต่อไปสิพาไปวัดเด้อ สิพาไปวัด สิไปวัดให้หลวงปู่เพิ่นอบรมยายทองเหรียญจักมื้ออยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวโอกาสเหมาะๆ กัน ว่างๆ กัน <laughs> บ่ทรงเมาปานใดดอก แต่ว่าก็กินอยู่ มันใจฮ้ายนะ แต่ว่าคันลาวเมาพี่น้องครับ เดี๋ยวนี้เฒ่าจริงๆ เมียเฮาละเต้นแล้ว บ่กล้าเต้นแล้ว อุ้ย รสนิยมแหม แซ่บเลยยาย บักหอยนี่ ว้าย สิมาให้ข่อยฮอดเมี้ยนพาข้าวให้ปานนั้นบ่ แต่อยู่บ้านข่อยบ่บายจักเทื่อเด้
เก็บแล้ว
เออ ถ้าจะไปใส่ผัวเมี้ยนเด้อ ก็ของกินแล้วของเมี้ยนตั๊ว เข้าใจไหมจ๊ะ
ไอ้เนี่ยต้องเมียบ่
เมียแล้ว ข่อยไล่กลับแล้ว ครับพี่น้องเพิ่นถามหาเมียผมว่าเมียแล้วบ่พะนะ ผมเลยว่าไล่กลับแล้ว บ่ไล่กลับบ่ได้ครับ ลาวสิมาฮ้ายให้เจ้า ลาวสิมาฮ้ายให้เจ้า ว่าเจ้าบ่ฟังความข่อย เอาครับพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอขอบคุณคุณลูกหนูหลายๆ เด้อครับพี่น้องครับ ที่โอนเงินเข้ามาให้แล้วก็ซื้อพัดลมมาให้คุณยายทองเหรียญครับพี่น้องครับ เอา ขอให้บุญกุศลที่คุณลูกหนูยูเคเฮ็ดนะครับ ขอให้หนุนส่งให้เจริญร่ำรวยนะครับ ยิ่งขึ้น แล้วก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกๆ ท่านครับ ที่มีใจเมตตาต่อยายทองเหรียญนะครับ แล้วก็ซอยเหลือมาถึงพวกซุมเพิ่นที่เป็นห่วงเป็นใยครับ โอ้ย ปานพี่ปานน้องเนาะครับ เพิ่นเป็นห่วงเป็นใยเฮาปานพี่ปานน้อง เจ้าบ่ได้เป็นพี่เป็นน้องเพิ่นเลย เพิ่นเป็นห่วงเจ้า ให้เจ้าเฮ็ดโตให้น่ารัก สมกับเป็นเน็ตไอดอล เข้าใจบ่ เจ้าฮู้บ่ว่าเน็ตไอดอลคือหยัง เน็ตไอดอลคือหยัง เอา เจ้าตอบถืกข้อยจะให้อีก 100 เอา เน็ตไอดอลคืออะไรครับ ข้อ ก ปลากระป๋อง ข้อ ข มะม่วง ข้อ ค มะพร้าว ข้อ ง ฟุตบอล เน็ตไอดอลคือหยัง เอากากบาทเบิ่งเอา เน็ตไอดอลคือหยัง เอา <laughs> ครับพี่น้องครับ <laughs> เสื้อคือใส่กูแท้วะ เอาให้ถามนะ สิเซาแล้ว เมื่อคืนนี่ตู้ยงมานอนนี่เห็นบ่
นอนเมื่อคืน
เป็นไดมาที่นี่ บอกให้ฟังนะยาย
บ่ บ่สน
เจ้าบ่สนคือลาวบ่สน
สนแต่
บ่แม่นบ่อาบน้ำบ่น้อ ผัวเหม็นบ่น้อ อาบน้ำทาแป้งปุยลุยหอมๆ ตัว ผัวจังฮัก ผัวกอดแน่บ่เมื่อคืนนี่ ผัวกอดแน่บ่
บ่กอด นอนเฉย
โอ้ย แสดงว่าน้ำบ่อาบ บัดนั้นคือว่าสิอาบน้ำ ไปอาบน้ำเด้อบัดนี้เด้อ เดี๋ยวข่อยสิกลับแล้ว ข่อยหิวข้าว ทันกินข้าวสวยเจ็บท้อง เจ้ามาถามหาสายัณมันลุง มันถามหาเจ้าอยู่ดอก เพิ่นว่าเป็นห่วงยายทองเหรียญอยู่ มื้อหน้าเพิ่นสิมายามมาเยี่ยมอยู่ บักหอย 20 บาทหลายๆ เติบ ต้มหมดแล้วบ่นี่
ต้มหมดแล้ว
บักฮุ่งผู้ใดตำ
ตู้ยง
โอ้ ข้าวนึ่งบ่ ข้าวนึ่งบ่
แล้ว
เบิ่งกันพี่น้อง ว่าข้าวนึ่งบ่นะครับ อย่าให้หมาขึ้นมาเด้อ เข้าใจบ่ ฮะ อย่าให้หมาขึ้นมาเด้อ ได้ยินบ่ล่ะบอกกันนะ เออ เอาไปแล้วที่นี่ เอาหวัดดีพี่น้องเพิ่นแหน่ ขอบคุณเพิ่น หวัดดีเพิ่น เอา ย้ายไปแล้วครับ หวัดดีจ้า
สวัสดีจ้า
จุ๊บนะ จุ๊บ นาน พี่น้องครับ มื้อนี้ก็กินอยู่นะครับ แต่ก็บ่กินหลายดอกนะครับ กินอยู่ เพราะผม เราเป็นคนเว้าตรงๆ สิล่ะ กินก็คือกิน เซาบ่ได้ก็ว่าเซาบ่ได้ หันเซาบ่ได้ก็คือ เจ้าสิบ่เห็นข่อยอีก เจ้าจำไว้ก็แล้วกัน ข่อยเนี่ย โหดเหี้ยมทารุณ
<laughs>